ฮือฮานักแสดงสาวคนดังหวนกลับช่อง7ในรอบ 16 ปี ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยน นักแสดงและนางแบบชาวไทยสำหรับฮาน่า ทัศนาวลัยจากพงเข้าวงการจากการถ่ายโฆษณา ถ่ายแบบและนางเอกมิวสิกวิดีโอ เคยมีข่าวคบกับธนทร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา หลังจากนั้นร่วมกันก่อตั้งบริษัท How Come Entertainment จำกัด ผลิตรายการบางกอกรามา และเก่ากิ๊ก ร่วมกับพานทองแท้ ชินวัตร และไอคุปกฤษบุญญาลัย สำหรับสาวฮาน่านั้น เธอเคยเล่นละครกับทางช่อง7มาหลายเรื่อง และหากย้อนกลับไปเมื่อ 16 ปีก่อน ผลงานเรื่องสุดท้ายเมื่อปี 2549 คือบ้านใกล้หัวใจติดกัน และล่าสุด 23 สิงหาคม 2565 ฮาน่าได้กลับมายังบ้านหลังเดิมอีกครั้ง และเล่นละครเรื่องบ่วงวิมาลาในบทบาทผู้จัดการโรงแรม งานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะสวยไม่เปลี่ยนแล้ว ฝีมือยังยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ